อ๋อ ไหนโชว์สเต็ปหน่อย ถีบไปคืน ห้าที ว้าวตาว้าวตา
นางเอก MV จำเป็น
ยินบอกว่าอะไรนะยินบอกว่าอะไรนะ
พี่หยิ่นวอร์ส่งนางเอกเข้านอนครับผม
แล้วก็เอามือขึ้นอย่างนี้ได้ แต่ผู้ชายทำไม่ได้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JIHOINETT นะคะ ก็วันนี้นะคะเน็ตรับหน้าที่เป็นคุณครูสอนเต้น แล้วก็เป็น choreographer อีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้มาอยู่ที่กองถ่าย MV เพลงอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าของหยิ่นวอร์นะคะ
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่า ตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็ความรักมันแต่อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว
ซึ่งเป็นการร่วมงานกันครั้งที่2นะคะ ก็เพลงแรกที่ได้มีโอกาส choreograph ให้เป็นเพลงตาแตก นี่ใครยังไม่ได้ดูเนี่ยกดขึ้นไปดูได้นะจ๊ะสำหรับเพลงนี้นะคะ เพลงอ้อนไม่เก่งนะคะ ก็หยิ่นวอร์ได้มีเวลานะคะ ได้มาซ้อมเต้นเรียนเต้นที่ dreamcatcher ก่อนนะคะ ก็เป็นโรงเรียนสอนเต้นเองนะคะ ถ้าใครอยากมาเรียนเต้นก็ ติดต่อมาได้นะคะ แต่ว่าที่แตกต่างกันนะคะ ก็คืออย่างเพลงตาแตก คือทุกคนจะได้เห็นกันว่าเนทไปต่อท่าให้หยิ่นวอร์วันนั้น แล้วก็เต้นวันนั้นถ่ายวันนั้นเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าเพลงนี้หยิ่นวอร์เนี่ยก็ได้มีเวลามาเรียนเต้นก่อนมาฝึกอยู่ในคลาสจริงจังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตอนเรียนเต้นกันนะคะ ว่าจะสนุกขนาดไหนนะคะ ไปดูกันเลย แต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาแต่ของพี่วอร์ทำฝั่งนี้ของหยิ่นทำฝั่งนี้ ปุ่มปุ่มปั๊บปั๊บหนึ่งสองปุ่มปุ่มปั๊บปั๊บเก็บมือเก็บหลังโอเคนะ ถีบไปคืน ห้าทีอาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าแต่แค่เธอ อะไรนะ
เป๋หมดแล้ว
บทลงโทษแสนโหดร้ายเก่งแต่ก็รักมากกว่าพี่วอไม่เก็บมือ จริง บินมาก แค่เธอ แต่แอส ถ้าโดน ว่ามันแค่นั้น ไปเลย ว้าวตาว้าวตา
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลา
พี่วอไม่เก็บมือ โอ๊ยกดดันว่ะ อยากเดิน15 ที
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ
สุดยอด จริงอ่ะเอ้ยเชื่อหวยเต้นได้
ฉันคอยดูแล อาจไม่หวานรักฉันแค่นั้นแค่นั้น
อย่าเท้ายิน I'm so sorry
หนึ่ง สอง
เอาโดนสองทีเหรอ
โดนสองที
อ๋อพี่วอน
เหยียบแล้วคนนึง
ขอโทษ
Day 2.
ยิมนาสติกแล้วจะเป็นลมไหมนะ อ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลา แค่เธอแอบทัก ปึ๊บเก็บแอบ ปังพอเข้าเพลงปุ๊บ
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ
อ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่า แค่เธอแอบ
ที่แค่ยิ้มมุมปากก็ความรักมันเออก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว
เก็บมือ
หน้าพับข้อมือไม่ให้ชนกันได้แค่ องศามันคนละ
จะไปทางกับฉันมารักเธอแน่หรือเปล่าไอ้ที่คำว่ารักที่ให้เธอไว้วันนั้นมันเริ่มจะเก่า
โอ๊ย
ตอนที่มีแค่ลมรอบกายตอนที่เดินออกไปเธอมองมันคงไม่เจอ ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอ
อะไรอ่ะ Oh my god Let's go
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็ความรักมันเออก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว ตอนที่มีแค่ลมรอบกายตอนที่เดินออกไปเธอมองมันคงไม่เจอ
พอดีแล้ว ยิ้มยิ้มยิ้ม
ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอ
2 3
เธอก็ยังให้ฉันคอยดูแล
up เดินเอ็ด ยิ้มอ้อนเลย
อาจไม่หวานรู้ฉันแค่นั้นแค่นั้น
น่ารักมาก โอ้โห รู้สึกรักหยิ่นวอร์มากขึ้นทุกครั้งที่เจอ รักจริงๆ แล้วก็จะบอกว่าช่วงเดือนที่ผ่านมารู้สึกว่าเจอหยิ่นบ่อยมาก หยิ่นเป็นนักเรียนที่มาเรียนบ่อยที่สุด คือรวมลูกศิษย์ทั้งหมดอะเจอหยิ่นบ่อยที่สุดอะถ่ายเสร็จแล้วเธอจะมาเรียนอีกไหมเนี่ย เหมือนเจอจนรู้สึกแบบผูกพันโดยไม่รู้ตัว แล้วก็รู้สึกแบบอยากเจออีกอะหวังว่าหลังจากวันนี้จะได้เจอกันอีกนะฮะ ไปดูข้างในกัน
แค่ได้ใกล้ชิดเท่าที่เธอต้องการ หน้าที่ของฉันมันก็คือรักเธอ รักเธอ
มันเห็นเต้นไม่คิดว่าพี่จะเต้นแบบ
เนี่ยตอนหนูจะร้องไห้ตอนนี้ <laughs> ประทับใจ
จริง
แต่ชื่อเพลงอ่ะ อ้อนไม่เก่งกับเดาไม่เก่งเมื่อวานเนี่ย
เดาไม่เก่ง
ใช่
เปลี่ยนแค่คำจริงๆเลย
ตอนที่เมอร์เมดทักมานี่แบบอ้อนไม่เก่งคือแบบพอดีเดะเลย
กับเดาไม่เก่ง
กับเดาไม่เก่ง
และ choreograph คือ คุณก็น้องก็น่ารักมากเลย
นี่ขอบคุณค่ะ เป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานค่ะ คือดีมากๆเลย แต่เดี๋ยวว่าตัวค่ายก็น่าจะเกี่ยวนะหมายถึงว่าแบบค่ายก็อบอุ่นอะไรแบบนี้เขาก็คงรู้สึกว่าเป็นกันเองเป็น family อะไรอย่างเงี้ย
ใช่น้อง
เนี่ยก็รู้สึกแบบนั้น
แต่พี่อ่านเขามีวิธีคุยกับน้องเขามีเทคนิคของเขา
หรอ
ไม่แต่พี่อ่านดูแลน้องดีคือแบบขนาดน้องบอกว่าอยากกินปลาหมึกอะพี่อ่านพาไปพัทยา
พาไปตก
กินบอกว่าอยากกินแบบปลาหมึกสดๆก็เลยอ่ะโอเคขึ้นรถ
ขอนี่รับผู้หญิงนะคะไปสมัคร เดี๋ยวไปสมัคร
ประเทศอ่ะ
สวัสดีค่ะพี่วอ อุ้ยชุดเข้ากันอยู่นะเนี่ยเอาดีๆนั่งนี่ไหมพี่วอ อ่ะ ดูแลดูแล
ขอบคุณมากครับ
ดูแลดูแล
ถ้านั่งพื้นนี่ให้อยู่นะ
คุณแล้วเขาอยากรู้เรื่องปลาหมึกสดที่เราไปกินพัทยาที่เราไปตกหมึก
อ๋อเราก็เลยเป็นที่มาของการเลื่อนคลาสเต้นในวันนั้น
ใช่ครับเลื่อนไปบ่าย 3หน่อย
เราซึ่งพอติดกันปุ๊บอ๋อไปตกหมึก
คือมัน
เราคือจะไม่กลับด้วยวันนั้น
ตอนแรกเกือบไปเกาะล้านต่อแล้วนะ
แล้วนางอ่ะโกหกว่าจะกลับไปพัทยาต่อวันนั้น ปังอ่ะกลับไปเที่ยวอ่ะอะไรจะชีวิตดีขนาดนั้น
ที่ไหนแล้วที่ไหนแล้วที่ไหนแล้ว
อ้าวอะไรวะเนี่ย อ้าวนึกว่ากลับจริง
นั่นรอเล่นนั่นปั่น ไม่มีอะไรเลย
ไม่แล้วพี่เชคก็คือเอาด้วย
เนียนตามเอา
อะไรวะงง rookie Thailand
แล้วพอกลับไปปุ๊บเชลง story ดีคุณเนนึกว่าไปจริง
ใช่
ไม่ให้ลงแบบเดียวกัน
เดี๋ยวคนตาม
ใช่
ก็ให้มาตกด้วยกันช่วยกันตกได้ก็แบ่งด้วยตกไม่ได้
ทุกคนชมหยิ่นว่าเต้นดีขึ้น รู้ปะเนี่ยว่าพี่ๆชม จริงๆประโยคแรกที่ทุกคนพูดคือหยิ่นเต้นดีขึ้นเยอะมากแล้วนี่แบบเกือบน้ำตาคลอเกือบร้องไห้
แล้วผมอ่ะ
พี่วอนน่าจะเต้นดีอยู่แล้วไง
เขามีแบบ step อยู่แล้วไง step up อยู่
ไม่พี่วอได้ inner คืออย่างตาแตกอะรู้เลยว่าหยิ่นอะไม่มั่นใจ ส่วนพี่วอก็คือยิ้มไว้ก่อนแต่พอมาเรียนอะรู้สึกได้ว่าแบบมั่นใจขึ้นแล้วก็แบบ chill ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ยังไม่หายปวดคอเลย
แต่ดีจริง
จริง
โอ้เพราะแบบอยู่ตรงนี้กันดูละมุนมากเลยเนาะ
นางเอก MV จำเป็นแบบ ฟูเฮาไปเลย
สวัสดีค่ะ ต้องเต้นด้วยไหมอ่ะ
เต้น
อย่าไปเชื่อพี่แก
จริง
เนี่ย ฉันไม่เชื่อแล้ว ก็คืออันเนี้ยเป็นเบื้องหลังของพี่อั๋นและลูกทีมลูกี้
แต่ความสามารถพี่อั๋นมีอย่างที่ร้องเพลงได้
ร้องด้วยกัน
ร้องกับคุณเอเดอะสตาร์เนี่ยนะ
พี่คุณเนรู้ป้าพี่อั๋นเคยร้องเพลงของพี่แก้มจนพี่แก้มต้องพี่แก้มรับ
อ๋อ
พี่แก้มเดอะสตาร์รู้เลย
อุ้ยเพราะว่าทำได้ทุกอย่างเลยเต้นร้องพูดดีเจและก็เป็นเจ้าของ
พี่แก้ม
ค่าย
รีสตอรี่ด้วย
เออใช่มี story เลย
รู้สึกเหมือนแบบได้รู้จักทุกคนลึกเลย
น่าจะลึกมากๆเลย น่าจะลึกมากๆ
เลย
ใช่
เท่า ไร เท่ากัน บ่อยครั้งเธอตั้งคำถามกับฉันว่ารักเธอแน่หรือเปล่าไอ้ที่คำว่ารักที่ให้เธอไว้วันนั้นมันเริ่มจาก
เหมือน
ต้องการน้ำแกะให้พี่วอล
ภายนอกเป็น
ทำทุกอย่าง
จริงๆว่ะ
พี่วอก็เหมือนกับว่าไม่ชอบพี่
A few moments later.
เออแสดงว่าเป็นโชว์
พี่อา
นี่
เต้น
เฮ้ย พี่โน้ตและตัวเด็ก แคนดี้มาเฟียใครรู้จัก
อุ้ยพี่วอรู้จักเหรอ
รู้จัก
แล้วจำได้ปะ คือเพิ่งรู้ตอนนี้เหรอ
ใช่
เย็นบอกว่าอะไรนะยินบอกว่าอะไรนะ
ยินสมัครด้วยเหรอ
ไม่รู้หรอ
พี่อัดไม่รู้เหรอเน็ตไปเจอยินมา ไม่รู้เหรอเน็ตเลยสนิทกับยินไงตอนนี้
ขึ้นปี2ปุ๊บนี่ไปคว้าตัวมาเลยจะไปสมัครตอนไหนก่อน
ก็ก่อนหน้านั้น
จริงเหรอ
ลองชิมเว้นแล้วชิมลา
ไม่คือยินอ่ะไม่ติดรอบ8คนแต่ว่าเจอตอนออดิชั่น ก็เลยสนิทง่าย
เขาบอกหมดเลยทุกอย่างที่บอกหมด
เดินเข้าไปที่ตึกผมเดินกลับเลย
แต่ตอนนี้เกลียดเพลง background มากกว่า อยู่ดีก็ได้ฟังเพลงแฟนในกองถ่าย
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็ความรักมันขอแค่เพียงเฝ้ามอง
ถ่ายทอด lip sync เสร็จแล้วเรียบร้อย
ที่หยิ่นวอร์ส่งนางเอกเข้านอนครับผม
อันนี้ช่างแต่งหน้ามือหนึ่งของประเทศไทยแล้ว
เพราะว่าโดนตัดมือข้าง
ว่าโดนตัดมือ น่ารักชื่ออะไรนะคะน้องแซน
ใช่
น้องแซนอยู่ Typecast เหรอ
ใช่แล้ว
น้องเป็นแบบอยู่ในโมเดลลิ่ง Typecast ที่รู้จักกันสนิทกันโลกกลมมากไม่น่าล่ะเรามองหน้าเหมือนรู้จักกันอะ
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็ความรักมันก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียวตอนเธอมี
So cute อ่ะดูเนี่ยทำหน้าแบบน้อง น้องอายุ19 20เองมั้ง19เดิน19นี่ค่ะนุกๆนะคะตากล้อง <laughs> ก็ตอนนี้นะคะก็หลังจากที่เข้ามาในห้องนี้แล้วก็เมาส์มอยไปเรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็ถึงฉากที่จะต้องไปซ้อมเต้นไม่ใช่สอนแล้วเราสอนกันมาแล้วจ้ะเมื่อกี้แบบเอาจริงรู้สึกสนุกมากแล้วก็ประทับใจพี่ๆทุกคนมากเลยแบบตอนแรกนึกว่าจะเข้ามาในห้องนี้แล้วเกรงทุกคนแบบน่ารักเป็นกันเองมากคือวันนี้รู้สึกเหมือนได้มาแบบล้วงลับ Rookie Thailand จริงๆสนิทกับทุกคนใน Rookie Thailand ไปแล้วแบบ 80% แต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราต้องไปทวนท่าเต้นให้หยิ่นวอร์นะคะแล้วก็จะไปถ่ายซีนเต้นกันเอาเลยเนาะ1 2 3อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่าก็อาจไม่เยอะ แต่มีเธอผู้เดียวเก็บล็อกมือ ถูกแล้ว
น่าเป็นห่วงไหม
สบายมาก
น่าเป็นห่วงนี่ต้องมีรูป่ะ
ฮะ
ได้แล้วท่าเนี้ย มันแท็กไง
แทะเท้าแทะเท้าแต่ว่านุ่มแต่ยังแข็งแรงเข้าใจปะแต่ตอนนี้เหมือนเราแข็งแข็งไปหมดเลยขอนุ่มนิดนึง ขอนุ่มนิดนึง
ล็อกข้อ
พี่วาสู้หน่อย
อะไร คืออะไร
ท่าเพลง BTS
แบนแบน เฮ้ยสู้ด้วยเพลงนี้เหรอ ต่อเลยออนต่อเลย
มาเลย ลูกศิษย์คือหยิ่นอะเป็นลูกศิษย์ที่มาเรียนบ่อยที่สุดเพราะว่ามากับพี่วอด้วยแล้วก็มากับ Rookie Thailand ด้วย
เต้นไปเลยสองสามรอบ
ไหนโชว์ step หน่อย รักมากกว่าก้าวไปข้างหลังเลยอ้อนไม่เก่ง มา โอเค1 2 3ย่ำ1 2 3ย่ำ คอยดูแลหยุด and slide and กระโดด น้ำตาจะไหล และตอนนี้กำลังเริ่มถ่ายซีนเต้นนะคะ อยากจะแบบ ให้พลังทั้งตัวและหัวใจ ชะ and ขวา ซ้ายเก่งมือ and ขึ้น ยิ้มชะ พุ่งขวา ซ้าย หยุด กินร้องให้สุดประโยคแค่นั้น relax relax สู้สู้ 6 7 go อ้อนไม่เก่ง and ฮึบเออดี แค่เธอ ได้แต่ยิ้มมุมปากรักมัน and มั่นใจ ยิ้มมองก็ฮึบฮึบ and ล็อกล็อกไปเด้งเด้ง and ชะชะชะฮึบชะ and ฮึบชะล็อกล็อกล็อกยืดเก็บ and ปาดโลก and lip sync อาจไม่หวานออนออนออน เออ
มันสุดยอดมากคือผมไม่คิดไม่ฝันว่าผมจะได้ทำอะไรแบบนี้ครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากคือใครจะไปรู้ว่าผมจะได้มีโอกาสมาทำ
อะ ตอนที่ไม่มีใครข้างเธอเธอก็เลยฉันคอยดู ปูนเนี่ยก่อนได้
อะไรแบบนี้ก็คือมันเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆ
ออน ตอนนี้ถ่ายฉากเต้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะคือเมื่อกี้ประทับใจมากตรงที่แบบตอนที่เนทเต้นนำหยินกับพี่วอใช่ไหมแล้วคือพี่อ่านกับพี่
อ๋อได้มุมแล้ว
นี่ไงแล้วพี่อ่านกำลังพูดถึงพี่อ่านพอดีเลย
เชื่อนะ
คือพี่อ่านชมว่าหยินเต้นดีขึ้นเยอะมากแล้วแบบประทับใจค่ายส่งน้องมาเรียนเต้นใช่ไหมแล้ววันนี้แบบมันเห็นผลน่ะแล้วแบบ
สุด
ปลื้มอะปลื้มปิ่มจริงๆนะคะจริงๆคำชมเนี่ยเนยก็ไม่ได้รู้สึกว่าโอ๊ยแบบเราสอนดีเลยนะแต่แค่รู้สึกว่าการที่เราแบบน้องๆได้เรียนแล้วเราได้สอนแล้วผลมันพัฒนามันเหมือนแบบชมครูด้วยแล้วก็เหมือนชมตัวน้องๆเองด้วยที่เขาตั้งใจแล้วก็พัฒนาเองฝึกซ้อมเองอะภูมิใจภูมิใจจริงๆขอบคุณที่ตั้งใจซ้อมตั้งใจเรียน
ครูจะร้องไห้แบบเนี้ย
ไม่ได้จะร้องบาน ใช่ร้องไม่มี ไม่ได้ร้องไห้กันไกลจริงๆตัดเล็บ
ก็เอานิ้วก้อยเราไปป้ายเขาไงมันก็เลยจะแบบเดี๋ยวมันน่าเกลียด ใช่ เฮ้ยก็ได้อยู่
จะได้เจอกันอีกไหมเนี่ย
ๆเจอสิ ทำไมอ่ะ
เรารู้สึกเหมือนจะไม่มีคิวว่างเจอแล้ว
มันต้องมีเดี๋ยวก็ต้องมีบ้าง
เขาน่าจะเรียกหยิน
ไป
จะดูคิวให้ด้วย
ดูคิว
เดี๋ยวขอน้องหยิ่นหน้าเสร็จ
ได
เห็นไหม้ ถูกคิวเป็น AR
New AR นะส่วนตัว
หยินแบบไปเรียนเต้นแล้วจ้างมา แจ็คอีกหนึ่งอย่างคือ MV อ้อนไม่เก่งอันนี้นะคะหยิ่นวอร์เป็นคนคิดลายเส้นเรื่องเองหมดเลยสุดยอดปังมากรีบไปดู MV กันนะคะจะบอกว่า MV ตัวนี้ พี่วอกับน้องหยิ่นคิดเองประทับใจ
ของฉันนั้นก็คือรักเธอ
ต่อไปเหลือเพียงมีโดดลงเตียงกับ
ฟิน เขินมาก
เขินด้วยเหรอ
เขินมากเพราะไม่เห็นหน้าหยิ่น
เขินทำไม อืม
คุณเน็ทเป็นบ้านหยิ่นวอร์เรียบร้อย หยิ่น ตรงนี้คืออะไร
อืมตูดไง ใช่ไหม
ไม่ใช่ที่หนีบกางเกง
อ๋อมันถ่ายตูด
เฉพาะกางเกงหลวม เขินปะ
พี่วอชินแล้วไงแต่อันนี้แบบยังไม่แบบ เก๊ๆกังๆแบบเอ๊ะเอาไงดีวะเอาไงดีวะ
นิ้วสั่นนิ้วสั่น พอไปถ่ายจริงๆนิ้วสั่น จริงๆทาพี่วอทุกคืน
อืม เอ๊ะได้ยังไง
เลิกกองแล้ว นู่นครับนักแสดง challenge มา challenge หนึ่งเขาบอกผู้หญิงจะทำแบบนี้ แล้วก็เอามือขึ้นอย่างนี้ได้ แต่ผู้ชายทำไม่ได้ฮึบแล้วก็เอามือขึ้นทีละมือ เอ้า
เอ้า
ทำไมทำได้อะทำไมอะในไทยจีโฮทำอะหน้าแบบปักปักที่เกาหลี challenge ผู้หญิงจะทำแบบนี้ได้ พี่ชายเนี่ยก็ทำไม่ได้ งั้นต้องลุ้นว่าหยิ่นจะทำได้ไหมทำอะไร อ๋อ เกลียดอ่ะ
เฮ้ยพี่กูด่าฉัน กูเป็นดอนเล่นกีตาร์ด้วยแบบ
เรื่องนี้ให้เห็นอาการหยิ่นเฉยๆแต่เราจะไม่บอกว่าเรื่องอะไรนะคะ
จะเล่นอะไร
challenge ว่าผู้หญิงอ่ะจะทำท่านี้ได้อึ๊บอึ๊บแล้วก็เอามือขึ้นอย่างนี้ได้แต่ผู้ชายจะทำไม่ได้
จริงเหรอ
พี่วอลองก็ทำไม่ได้
อ่า
แล้วก็เอามือขึ้น
ทีละข้าง
เฮ้ยทำได้ ทำได้อ่ะ
ทำไมวะทำไม่ได้เหรอ
ได้
เอ้า
ทำได้
อะไรวะ
ทำไมทำได้อ่ะ เย้ ตอนนี้ก็เลิกกองเรียบร้อยนะคะ แล้วก็วันนี้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีมากๆเลย แล้วก็เนี่ยนะคะต้องขอขอบคุณค่าย Rookie Music นะคะ เป็นค่ายใหม่ของ Rookie Thailand นะคะ จะทำเพลงแล้วซึ่งเพลงอ้อนไม่เก่งนะคะ ก็เป็นซิงเกิลแรกเลยของค่ายนี้นะคะ Rookie Music นะคะ ยังไงอย่าลืมไปฟังไปดู MV ไปเต้นตามไปทำทุกอย่างด้วยนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ แล้วก็หวังว่าจะชอบท่าเต้นด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากเต้นเพลงอ้อนไม่เก่งนะคะ แต่ว่ายังเต้นไม่ได้เนี่ยก็เดี๋ยวเนจะมีทำคลิปสอนเต้นไว้ให้ด้วยนะคะ อยู่ที่ช่อง Dreamcatcher Studio นะคะ ก็ตามไปเรียนกันได้เลยนะจ๊ะหรือกดลิงก์ขึ้นไปได้เลย แล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจอยากมาเรียนเต้นกับครูเน็ทนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยนะคะ งาน choreograph งานอีเวนต์งานทุกอย่างติดต่อมาเลย อยากให้ทุกคนไปเต้นตามกันเยอะๆๆๆๆแล้วก็อย่าลืมแท็กมาให้ดูด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าคลิปหน้าเน็ตจะพาทุกคนไปที่ไหนไปทำอะไร หรือว่าจะเป็นคลิปกับจีโฮหรือเปล่า กลับบ้าน
อาจจะอ้อนไม่เก่งแต่ก็รักมากกว่า ตลอดเวลาก็ได้แต่มองแค่เธอ ที่แค่ยิ้มมุมปากก็ความรักมันก็อาจไม่เยอะแต่มีให้เธอผู้เดียว ตอนจะมีใครรุมรอบกาย